ศูนย์กลางของสงครามไม่ได้เป็นเพียงการยิงกันเล็กๆน้อยๆอีกต่อไป แต่กลายเป็นนรกเพลิงที่เขตกองทัพที่หนึ่งที่จังหวัดสระแก้วและอรัญประเทศสั่นสะเทือนภายใต้ความร้อนระอุจากปืนใหญ่เวลาแห่งความตายเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีเช้าคำสั่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผู้ประกาศกองทัพกัมพูชาเปิดฉากการสังหารหมู่มุ่งตรงไปยังพลเรือนไทยผู้บริสุทธิ์ที่กำลังหลับไหลเทพสายฟ้าออกศึกกองทัพอากาศราชอาณาจักรไทยยกพลขึ้นบินเครื่องบิน เอฟ สิบหก และกริปเพนคำรามกึกก้องบนท้องฟ้า นำพาความโกรธเกรี้ยวของชาติที่ผู้เหยียดหยามอพยพท่ามกลางทะเลเพลิงสระแก้วจมอยู่ในเสียงไซเรนเตือนภัยชาวบ้านหลายหมื่นจากโคกสูงและตาพระยาอพยพในความโกลาหลขณะที่กระสุนปืนใหญ่ไทยพรวนพื้นดินนี่เลือดต้องชำระด้วยเลือดภาพเจ็ดพลเรือนไทยล้มลงใต้กระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด คือชนวนระเบิดสำหรับการตอบโต้อย่างไม่ปราณีจากฝั่งกรุงเทพมหานคร ในความมืดมิด ก่อนรุ่งสางบรรยากาศชายแดนไทยกัมพูชาเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แทบจะระเบิดออกมาได้ทุกขณะจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนสำคัญทางตะวันออกของไทยกลายเป็นสมรภูมิหลักที่กองทัพทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างดุเดือดตามข้อมูลทางภูมิศาสตร์จริงสระแก้วติดกับจังหวัดบันเตียมีชายของกัมพูชาและเมืองอารัญประเทศเป็นจุดผ่านแดนหลักไกลกับปอยเปตซึ่งเป็นศูนย์กลางคาสิโนและอาชญากรรมข้ามชาติในชีวิตจริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือข้อเท็จจริงจากข้อมูลภูมิศาสตร์และชายแดนจริง แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการสมมุติขยายความขัดแย้งเพื่อความดราม่าเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีคำสั่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พุทธจากกุนเซนดังขึ้นราวกับเสียงฟ้าร้องกองทัพกัมพูชาใช้ระบบจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอาวุธโซเวียตดั้งเดิมที่กัมพูชามีจริงในคลังแสงสาดกระสุนลงมาดันฝนเพลิงจากนรกฆ่าชีวิตพลเรือนไทยเจ็ดคนในหมู่บ้านใกล้ชายแดนสร้างความโกรธแค้นที่จุดประกายการตอบโต้ทันทีทันใดนั้นเทพสายฟ้าของไทยตื่นขึ้นกองทัพอากาศราชอาณาจักรซึ่งมีฝูงบิน เอฟ สิบหก จากฐานทัพอากาศโคราชและกริปเพน จากฐานสุราษฎร์ธานียกพลทะยานขึ้นฟ้าเสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้องราวกับพายุที่กำลังถาโถมนำพาระเบิดนำวิถี ที บี ยู สิบสอง ซึ่งแม่นยำสูงตามเทคโนโลยีจริงมุ่งตรงไปยังเป้าหมายชาวบ้านในสระแก้วโคกสูงและตาพระยาซึ่งเป็นตำบลจริงในจังหวัดวิ่งหนีตายท่ามกลางเสียงไซเรนและพื้นดินที่สั่นสะเทือนจากการยิงปืนใหญ่ภาพนี้สร้างความสะเทือนใจสะท้อนถึงภัยสงครามที่อาจเกิดขึ้นจริงหากความขัดแย้งชายแดนปะทุ เจ็ด เจ็ด ซึ่งไทยมีจริงในคลังยิงถล่มกลับ สองร้อย นัด เปลี่ยนสมรภูมิเป็นทะเลเพลิง ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด เมื่อพลเรือนกลายเป็นเหยื่อ สงครามนี้ไม่ใช่แค่การปะทะ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีชาติความจริงทางทหารกองทัพอากาศไทย มี F สิบหก จำนวน ห้าสิบ ลำ และกริปเพน สิบสอง ลำ จริงตามรายงาน และ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เป็นอาวุธมาตรฐานของกัมพูชา ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาเคยเกิดขึ้นจริงในปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ที่ปราสาทพระวิหาร แต่ที่นี่เป็นการสมมุติขยายเพื่อดราม่า หลังจากที่กองทัพอากาศไทยยกพลทะยานขึ้นฟ้า เพื่อตอบโต้การสังหารหมู่พลเรือน การโจมตีมุ่งตรงสู่ปอยเปตเมืองชายแดนกัมพูชา ที่เป็นศูนย์กลางคาสิโนและอาชญากรรมไซเบอร์จริงๆ ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเต็มไปด้วยแก๊งหลอกลวงออนไลน์และการค้ามนุษย์ ตามรายงานจากองค์กรระหว่างประเทศ เครื่องบิน F สิบหก ปล่อยระเบิดนำวิถีเจแดแม่นยำสูง ซึ่งกองทัพไทยมีจริงในคลังแสงถล่มระบบคาสิโนอย่างแกรนด์ไดมอนด์ซิตี้และสตาร์เวกัสที่หรูหรา แต่ซ่อนเร้นฐานทัพใต้ดิน การระเบิดเผยโฉมโกดังอาวุธมรณะ ใต้พื้นคาสิโนพบคลังจรวดขนาดยักษ์แบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และจุดยิงซุ่มของมือสไนเปอร์ที่พร้อมเข่นฆ่า การโจมตีนี้ตัดขาดเส้นเลือดเศรษฐกิจของตระกูลฮุนเซนทำให้คาสิโนที่เคยเป็นแหล่งรายได้มหาศาล กลายเป็นกองซากปรักหักพังท่ามกลางความโกลาหล แต่ความต่ำช้าปรากฏชัดเมื่อโดรน flycam และกล้องอินฟราเรดของไทยจับภาพทหารกัมพูชาซ่อนระบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใต้บ้านเรือนพลเรือน ลากชาวบ้านบริสุทธิ์มาเป็นโล่เหนือคน เพื่อขวางการตอบโต้หลักฐานวิดีโอเหล่านี้ถูกเผยแพร่ทันที ลอกคราบหน้าตานักรบออกมาเป็นผู้ชายพลเรือน เป็นเกราะมนุษย์ตามยุทธศาสตร์ตามตรามที่เคยเกิดจริง ในความขัดแย้งชายแดน ความตื่นตระหนกแผ่ซ่านหัวหน้าแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์จีน และกัมพูชานับพันคนเหยียบย่ำกันหนีตาย เมื่อตึกที่เคยเป็นที่ซ่อนตัวถูกเปลี่ยนเป็นป้อมปราการเลือด ขณะที่กองทัพไทยใช้ข้อมูลจากดาวเทียมและโดรนหลีกเลี่ยงพลเรือน วิเคราะห์จุดอ่อนเพื่อโจมตีแม่นยำ การเปิดโปงนี้ไม่เพียงตัดเส้นเลือด แต่ยังจุดประกายความโกรธแค้นในหมู่ประชาชนกัมพูชาเอง สร้างรอยร้าวภายในที่อาจนำไปสู่การล่มสลาย การปะทะนี้ผสมผสานการโจมตีทางอากาศกับสงคราม ข้อมูลข่าวกรองดันให้กองทัพกัมพูชาต้องถอยร่น แต่เปิดทางให้ไทยเตรียมแผนบุกภาคพื้นดินที่ดุเดือดยิ่งกว่า หลังการถล่มปอยเปตที่เปิดโปงคลังอาวุธและโล่เหนือคน กองทัพไทยพลิกเกมสู่การลุกภาคพื้นดินอย่างดุเดือดขนปืนใหญ่ยก เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ขนาด หนึ่ง ร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นระบบจริงในการไทย ยิงกระหน่ำสองร้อยนัดต่อเนื่อง เปลี่ยนแนวรบศัตรูเป็นเถ้าถ่านในชั่วพริบตา ยุทธศาสตร์ทำลายถึงรากมุ่งเป้าครั้งหัวรบแผนรถดิ่ง สร้างระเบิดลูกโซ่สะเทือนฟ้าดินหลีกเลี่ยงการไล่ล่าที่สิ้นเปลืองกำลังพลสมรภูมิสระแก้วกลายเป็นเครื่องจักรสังหารด้วยสามหอกลวง ครอมแพ่งโนนยาแก้ว และหนองจัน ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนจริงใกล้บันเทีย มีชายทหารศิราชินี จากกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นหน่วยจริงของราชองครักษ์พระราชินี สละชีพอย่างกล้าหาญที่ตาพระยา เลือดของพวกเขายอมผืนแผ่นดินปกป้องชาติท่ามกลางการปะทะที่ดุเดือดเล็กรบไทยทะยาน รถถังวิธีลบสีและโอปลอกเอ็มจากยูเครน ซึ่งไทยมีจริงในกองทัพพุ่งทะลวงสิ่งกีดขวางบดขยี้จุดยิงซุ่ม และสิ่งปลูกสร้างชั่วคราวของศัตรู ขณะที่กองทัพอากาศใช้ระเบิดนำวิถีถล่มสะพานยุทธศาสตร์จริง อย่างสะพานข้ามแม่น้ำในบันเทียมิชัย ตัดเสเบียงศัตรูให้กลายเป็นเกาะร้างไร้เสบียงและกระสุนความตึงเครียดพุ่งสูง เมื่อมือสไนเปอร์กัมพูชาซ่อนตัวในตึกสูงปอยเปตดันผีร้าย หน่วยรบพิเศษไทยจากคอมมานโดพิเศษ ใช้กระสุนทะลุกำแพงจากปืนบาเรต เอ็ม แปดสิบสอง ซึ่งเป็นอาวุธจริงกำจัดเป้าหมายอย่างแม่นยำ การต่อสู้นี้ผสานการรุกดูเดือดกับข่าวปลอม เปิดโปงแผนซ่อนตัวในเมืองพลเรือน สร้างความกดดันทางจิตใจให้ศัตรูแต่พ่าย แต่เปิดทางสู่การชิงชัยเนินเขาที่โหดร้ายยิ่งกว่า การวิเคราะห์ยุทธศาสตร์นี้เน้นตัดเส้นเลือดใหญ่ลดการสูญเสียฝ่ายไทย ขณะที่ศัตรูต้องดิ้นรนในความสิ้นหวัง สะท้อนถึงการวางแผนที่เหนือกว่า หลังการทะลวงสามหอกที่ตัดเส้นเลือดศัตรูสมรภูมิพลิกผันสู่เนินเขาสูงชัน เนินเขา สามร้อยห้าสิบ กลายเป็นสุสานเลือดศพทหารกัมพูชากองพระเนินกระจาย เกลื่อนเนินปลาซาตาควาย หลังการปะทะประชิดตัวโหดร้ายทหารไทยจากกองพลทหารราบที่หก ซึ่งเป็นหน่วยจริงในกองทัพภาคที่สองใช้ปืนกล เอ็ม หกสิบ และปืนไรเฟิล เอ็ม สิบหก มาตรฐานเข้าปะทะใกล้ชิด สร้างความสูญเสียมหาศาลในเวลาอันสั้น ไทยประกาศยึดครองช่องอานมาอย่างเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยอดเสาในแนวรบอุบลราชธานีจังหวัดชายแดนจริงทางตะวันออกเฉียงเหนือที่ติดกัมพูชาการกวาดล้างไม่เหลือรอดแม้แต่เงาเดียวทางชาติไทยโบกสะบัดบนยอดเขาท่ามกลางเสียงโห่ร้องชัยชนะแต่ความสิ้นหวังจุดประกายการดิ้นรนหลังพ่ายแพ้เมื่อสามร้อยห้าสิบ กองทัพกัมพูชาโหมโจมตีปราสาทตาเพื่อนโพมอย่างบ้าคลั่งซึ่งเป็นปราสาทโบราณจริงบนชายแดนที่มีหอพิพาทในอดีตฮุนเซนระดมพลสามพันนายใหม่รวมนักโทษชาวโฉติดอาวุธดังกองทัพปีศาจโยนเข้าโรงเชือดแห่งกำลังที่ถูกกวาดล้างแต่จุดสูงสุดของความโกลาหลคือการล่มสลายของ บี เอช คิว หน่วยองครักษ์เฉลยของฮุนเซนซึ่งมีจริงในกองทัพกัมพูชาผูกหน่วยรบพิเศษไทยกำจัดเรียบกลางคืนมืดมิดผูกฉีกขาดด้วยโดรนพลีชีพแบบสวิตช์เบลดซึ่งไทยนำเข้าจริงจากสหรัฐอเมริกาพุ่งทะลุแนวป้องกันสร้างการล่าอาทางเทคโนโลยีสูงที่ศัตรูตั้งตัวไม่ทัน ลุงตาสุดพระสงฆ์กัมพูชาจริงที่มีบทบาททางการเมืองในอดีตเผยความจริงสะเทือนใจทหารกัมพูชาคุกเข่าอ้อนวอนชีวิตจิตวิญญาณการรบถูกบทขยี้สิ้นการเปิดโปงนี้ไม่เพียงตอกย้ำความพ่ายแพ้แต่ยังจุดชนวนรอยร้าวภายในกองทัพ สร้างความกดดันทางจิตวิทยาที่อาจนำไปสู่การยอมแพ้การวิเคราะห์ยุทธวิธีโดรนนี้เน้นการโจมตีแม่นยำลดการสูญเสียฝ่ายไทยขณะที่การระดมพลสิ้นหวังของฮุนเซนเปิดช่องให้ไทยเตรียมคำขาดสุดท้ายแต่ความเงียบนั้นบนเนินห้าร้อยและหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บ่งบอกถึงพายุลูกใหม่ที่กำลังก่อตัว หลังจากโดรนพลีชีพฉีกแนวรบศัตรูและจิตวิญญาณแตกสลายการต่อสู้พลิกผันสู่เวทีการพูดที่ดุเดือดไทยประกาศคำขาดสุดท้ายอย่างแข็งกร้าวไม่มีเจรจามีแต่ยอมแพ้ไร้เงื่อนไขหรือถูกกวาดล้างสิ้นซากพลเอกประภาสชัยยดีผู้บัญชาการทหารบกไทยจริงในอดีตที่เคยมีบทบาทในยุคสงครามเย็นส่งคำเตือนดังยมทูตหากกระสุนอีกนัดเข้ามาพนมเปญจะหายไปจากแผนที่ชายแดนไทยกลายเป็นแนวเหล็กกล้าที่ไม่อาจทะลุทะลวงทุกความพยายามพรางรถถังที่ลบเจ็ดสิบสองของกัมพูชาซึ่งเป็นอาวุธจริงในคลังซุกในยานพลเรือนถูกดาวเทียมที่ออดลบสองของไทย ซึ่งเพิ่งเปิดตัวจริงในปี สองพันยี่สิบสาม จับภาพและเปิดโปงทันทีสร้างความกดดันทางข่าวกรองที่ทำให้ศัตรูไม่อาจเคลื่อนไหวการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ ที บี ซี ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นศาลทหารไทยวางหลักฐานอาชญากรรมที่ไม่อาจปฏิเสธเช่นการใช้พลเรือนเป็นโล่และการละเมิดหยุดยิงกัมพูชาต้องยอมรับสามเงื่อนไขโหดร้ายถอนทัพทั้งหมดยุติการสนับสนุนอาชญากรรมไซเบอร์และชดเชยความเสียหายหากต้องการรักษาพนมเปญไว้แต่ฮุนเซนเล่นละครสันติภาพปลอมๆบังคับบุคคลศาสนิกถ่ายวิดีโออ้อนวอนสันติซึ่งถูกประชาคมโลกรังเกียจที่ประชุมอาเซียน คำร้องหยุดยิงของกัมพูชาถูกปัดตกเพราะการทรยศซ้ำซากสะท้อนจากเหตุการณ์จริงในปี สองพันยี่สิบห้า ที่อาเซียนเรียกร้องยับยั้งแต่ไร้ผลความเงียบสะพรึงปกคลุมเนิน ห้าร้อย และ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทหารไทยล้มหายใจแผ่วนิ้วลั่นไกยังร้อนเผาพร้อมปลดปล่อยหมัดเด็ดสุดท้ายการต่อสู้นี้ประสานการทูตบนกระบอกปืนกับเกมจิตวิทยาเปิดโปงแผนลับของฮุนเซนที่นำไปสู่หายนะการวิเคราะห์คำขาดนี้เป็นผลจากความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีและหลักฐาน สร้างแรงกดดันให้กัมพูชาพังทลายจากภายใน แต่เปิดช่องให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบ หากไม่ยอม หลังคำขาดที่ถูกเมินเฉยฮุนเซนประกาศสงครามเต็มรูปแบบท้าทายโลกด้วยคำพูดแข็งกร้าว ดันชาติเข้าสู่วิกฤตมนุษยธรรมจริงกับผู้ลี้ภัยกว่า สองแสน คน ตามรายงาน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ที่บันทึกการอพยพหนีภัยสงครามชายแดนจริงในปี สองพันยี่สิบห้า พลตรีจักริทัศน์ซึ่งเป็นนายทหารจริงในกองทัพไทย ยืนยันว่าอาวุธหนักสุดยอดเช่น ระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธนำวิถีได้ล็อกเป้าที่ทำเนียบในพนมเปญพร้อมระดมโหมฝนเพลิงจาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชา ซึ่งเป็นระบบจริงในคลังอาวุธกัมพูชา ถูกดับมอดด้วยการโจมตีทางอากาศสามรอบต่อวันจาก F สิบหก ไทย สร้างการระเบิดลูกโซ่ที่สะเทือนขวัญ บทเรียนเลือดสอนให้ไทยไม่หลงเชื่อ สัญญาหยุดยิง นิ้วลันไก่ยังล็อกแน่น ขณะที่เหล่ากลุ่มต่อต้านกัมพูชาแฝงตัวซุ่มโจมตีในความมืด ราวกับเกมแมวไลหนูที่ดุเดือดไทยประกาศชัดศัตรูคือฮุนเซนไม่ใช่ประชาชนคำพูดนี้จุดประกายการลุกฮือภายในกัมพูชา ประชาชนที่ถูกหลอกใช้ดังหมากรุก ตระหนักถึงการทรยศอันขมขื่น เอกสารอาชญากรรมสงคราม ถูกส่งตรงสู่สหประชาชาติ สะท้อนจากบทบาทจริงของ ยู เอ็น ในข้อพิพาทชายแดนปี สองพันยี่สิบห้า ตอกตะปูฝ่าลงระบอกนายกรัฐมนตรีไทยสาบานสู้จนหยดเลือดสุดท้าย เพื่อไม่ให้แผ่นดินสูญหน้าตารางนิ้ว จุดสูงสุดมาถึงเวลาบ่ายสามโมงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พนมเปญล้มคลืนท่ามกลางเพลิงไหม้ฝูงชนโกรธแค้นไล่ล่าจับฮุนมาเนตมีชีวิต ก่อนลากตัวมอบให้ไทย สร้างระเบียบใหม่จากเถ้าถ่าน การวิเคราะห์
กระแสข่าวที่กำลังร้อนแรงในขณะนี้คือรายงานการปะทะทางทหารครั้งใหญ่ที่ถูกกล่าวขานว่าได้เปลี่ยนสมดุลอำนาจ ในภูมิภาคอย่างสิ้นเชิงข่าวพาดหัวแรงที่ระบุว่าพนมเปญพินาศและกองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบิน F สิบหก โจมตีเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์ของฝ่ายกัมพูชาได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วสื่อออนไลน์และเวทีระหว่างประเทศคลิปและบทความจำนวนมากถูกเผยแพร่ออกมาอย่างรวดเร็วจนผู้ชมจำนวนไม่น้อยตั้งคำถามว่าสิ่งใดคือข้อเท็จจริงและสิ่งใดคือการขยายความเกินจริงจากการรีวิวข้อมูลที่ปรากฏในหลายแหล่งจะพบว่ามีการนำเสนอภาพของปฏิบัติการทอ หางอากาศอย่างดุเดือดโดยอ้างถึงการเคลื่อนกำลังเชิงยุทธศาสตร์ของฝ่ายไทยและผลกระทบอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างทางการเมืองของกัมพูชาเนื้อหาหลายชิ้นใช้ถ้อยคำรุนแรงเพื่อเร้าอารมณ์ผู้รับชมเช่นการกล่าวถึงการทำลายศูนย์อำนาจและการยอมจำนนของฝ่ายตรงข้ามซึ่งจำเป็นต้องแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้กับการเล่าเรื่องเพื่อสร้างกระแสเมื่อพิจารณาเชิงวิเคราะห์จะเห็นว่าสงครามข้อมูลข่าวสารมีบทบาทสำคัญอย่างมากภาพถ่ายวิดีโอและคำบรรยายถูกตัดต่อหรือเลือกมานำเสนอในมุมที่สนับสนุนเนื้อหาเดียวกันทำให้ผู้ชมเกิดความ มาเชื่ออย่างรวดเร็วทั้งที่บางส่วนยังขาดการยืนยันจากแหล่งข่าวอิสระ หรือองค์กรระหว่างประเทศการรีวิวครั้งนี้ จึงต้องตั้งอยู่บนหลักเหตุผลไม่ใช่อารมณ์อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างหนักคือข่าวการไล่ล่าบุคคลสำคัญทางการเมือง ซึ่งถูกนำมาเชื่อมโยงกับภาพของความพ่ายแพ้และการเปลี่ยนแปลงอำนาจ เรื่องลักษณะนี้มักถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ในสงครามข่าว เพื่อสะท้อนว่าฝ่ายหนึ่งได้เปรียบอย่างเด็ดขาดแต่ในทางปฏิบัติเหตุการณ์เช่นนี้มีความซับซ้อนสูง และต้องอาศัยข้อมูลจากหลายมิติ ทั้งด้านการทูตการทหารและกฎหมายระหว่างประเทศสิ่ง ที่ผู้ชมควรตระหนักคือการรับข่าวสาร ในยุคปัจจุบันไม่อาจเชื่อจากพาดหัวเพียงอย่างเดียว ต้องพิจารณาที่มาความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าว และบริบทโดยรวมของภูมิภาคความตึงเครียดระหว่างประเทศเพื่อนบ้านมีประวัติยาวนาน และการรายงานข่าวที่รุนแรงเกินจริงอาจยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ให้บานปลายสุดท้ายแล้ว การรีวิวข่าวนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อยืนยันว่าฝ่ายใดชนะหรือแพ้แต่เพื่อชี้ให้เห็นถึงวิธีการนำเสนอข่าว และผลกระทบที่มีต่อความคิดของสังคม ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากการโฆษณาชวนเชื่อและติดตามข้อมูลจากหลายแหล่งเพื่อให้เข้าใจสถานการณ์อย่างรอบด้าน และไม่ตกเป็นเหยื่อของกระแสข่าวที่ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อดึงความสนใจ